สวัสดีทุกท่าน
เราก็มาปวด เจ้าน้ำลายที่นี่
ตอนนี้น้ำเข้านะท่าน ผมยังไม่ได้เจาะน้ำออกเลย ยังไม่ได้เจาะรูน้ำออก
ไปไหมเอาพ่อมาปวดเจ้าปวดน้ำอ้อยกับปวดน้ำเจ้า จะเศร้าจะคืนกู
ยิ่งได้ปูนะท่าน สงสัยจะได้กินทั้งครอบครัว ปูตัวใหญ่
ไปแม่พ่อมาปวดน้องเปียกปวดเจ้า
เอา ไปเบิ่งบ้านเด็กน้อยก่อนพี่น้องยามฝนตกเลยเขาอยู่จังใด
วัดโตมาเกี้ยนี่ วัดเล็ก มานี่ก่อนมาเบิ่งน้ำนี่นะกับเมื่อ
เมื่อคืนนี่ฝนตกนี่ไปไหนนอนคักอยู่บ่
โอ้ยวันว่าบอกว่ามาเมียอันนี้นะกับเมื่อแล้วก็ปลุกหลานป้าหลานลูกฝนตกบ่มีไผติก็เลยเบิ่งนางบ่พี่เจ้า
ไปเบิ่งเฮือนซะก่อน น้ำท่วมถนนหมดพี่น้องเอ้ยอันนี้แปลงผักจ้างรถไถเขาไถให้นะท่าน จ้างรถไถเขาไถให้แล้วนะเตรียมทำแปลงผักตรงนี้นะท่านนี่ เดี๋ยวรอให้ฝนมันซาซะก่อน ค่อยว่ากัน ตอนนี้นะฮะน้ำได้ท่วมทางเดินนะระหว่าง บ้านหลังโน้นกับบ้านหลังใหม่นะท่านโอ้ไปบ่ได้เว้ย ลึก ตรงนี้เพิ่นก็ให้รถไถเพิ่นไถเพิ่นเตรียมที่จะปลูก ผักนะท่านนี่ นี่เพิ่นเตรียมที่จะปลูกผักตรงนี้ ฮะเดี๋ยวเราไปดูบ้านของเด็กๆนะ ฝนตกเมื่อคืนเป็นยังไง เป็นตะยูอยู่บ่ ฝนตกเมื่อคืนนะท่าน ห้องน้ำเป็นไงห้องน้ำยังอยู่เนาะ ห้องน้ำยังมีชีวิตอยู่นะท่านยังไม่ล้มนะฮะ เตรียมน้ำไว้แล้วเรียบร้อย ห้องน้ำนี่รั่วทุกจุดนะท่านสังเกตดูว่าเปียกหมดเลย นะ เปียกหมดเลยเห็นไหม ห้องน้ำนี่เปียกหมดนะท่าน บ่มีหมองใดบ่เปียก ส่วนจักรยานของเด็กๆ FC ถามหาว่าอยู่ไสวะ เขาไม่ได้ไปขายเด้พี่น้องเอ้ยยังอยู่ ยังจอดเลี้ยงสับลาบอยู่ที่สำคัญ ผู้น้อยล็อกไว้พี่น้องเอ้ย ของน้องเพชรเนี่ยล็อกเอาไว้นะท่านส่วนของ น้องเบนนี่บ่ได้ล็อกนะเพิ่นใส่แนวล็อกบ่เป็นบ่ ส่วนในบริเวณรอบๆนะเชอะแฉะ บ่เป็นตะยูพี่น้องเอ้ย พังเสื้อผ้าเปียกนะ น้ำย้อยใส่นะพี่น้องน้ำหยดใส่ ที่จอดจักรยานกับบ่มี เครื่องซักผ้าเปียกนะพี่น้องเอ้ย น้ำ สังเกตดูมันรั่วตรงใกล้ๆกับปลั๊กไฟพอดีเลย นะครับหลังคามันรั่วนะฮะ โธ่ ฮะมื้อนี้คือสิบ่ค่อยได้เฮ็ดงานละ ส่วนคอกวัวนะท่าน คอกวัวก็พังเมื่อคืนนี้ นี่เป็นวัวของญาติพี่น้องเขาให้เลี้ยงนะท่าน ให้เลี้ยงเขาให้เป็น เงินนะ ในแต่ละเดือนเดือนละ100 200นะก็ว่ากัน นะวัว ญาติพี่น้องเขานั่นแหละเขาให้เลี้ยงนะ เขาไม่มีเวลาเลี้ยงเขาก็เลยเอามาให้เลี้ยงนะฮะ เพื่อแลกกับเงิน100 200ในแต่ละเดือน คอกวัวก็มี พังผุนะท่านหักลงมานะท่าน หักจะทับวัวอยู่แล้วนะ วัวก็บอกว่าโอ้ยสิรอดบ่นอกูนี่วะ <laughs> ส่วนที่นอนของเด็กๆนะท่าน คาดว่าน่าจะ เปียก ทุกจุดนะฮะ นี่ สังเกตดูว่าเปียกหมดเลยนะท่านหาที่ไม่เปียกเนี่ยไม่ค่อยเจอ เห็นไหมหลังคารั่วนะเห็นไหมน้ำหยดทุกจุดนะฮะ ใต้ถุนบ้านก็ เปียกนะท่านน้ำไหลเข้ามา เอา ข้างในก็คือสี ใครอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหลังคารั่วนะโน่นเปียกนะท่านเห็นไหมน้ำหยดข้างบนเห็นไหม ชุ่มเลย เอา เปียกนะท่าน นี่แหละ นะทำให้เด็กๆมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะทุกท่านได้บุญเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ ได้บุญหลายเด้อ เฮ็ดให้เด็กน้อยมีมงอยู่ นะทุกท่าน เอาสร้างที่อยู่อาศัยเป็นบุญใหญ่นะทุกท่าน ยิ่งสร้างที่อยู่อาศัยให้กับคนยากจนนะฮะ ได้บุญหลายพี่น้องเอ้ย เอา เบื้องต้นนะฮะ เปียกกันหมดพี่น้องเอ้ย หามองว่าเปียกบ่ค่อยพอ สวนสระหลังบ้านนี่ปลูกเพิ่นดำนาใส่ ตอนนี้คือจมน้ำแล้วเรียบร้อย วันนอนก็เปียกบ่
เนี่ยเอาคนเลยด้วย
วันนอนก็เปียก
ร่วมจะหาช่วยกัน
บ่นอนก็เปียกพี่น้องเอ้ย เอา ฝาบ้านฝาเบิ้นก็ ไม่โอเค น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย สิว่ายังไง น้ำท่วมทุ่ง สงสัยจะต้อง พาเด็กๆทำ ตัดไม้มาทำยกเสาไฟขึ้นนะ เอาเสาไฟยกขึ้น พาดใส่ต้นไม้นี่ยาวไปโน่นเลย แล้วเอาไม้ค้ำมันจะได้ไม่ลากน้ำมันจะได้ไม่จุ่มน้ำ ตัดต้นไผ่ค้ำนะสายไฟนะท่านเพราะว่าจะต้องทำงานมันก็ต้องมีไฟอะนะ เอา ตอนนี้นะเริ่มสระน้ำออกผมยังไม่ได้เจาะรูนะท่าน ว่าจะเจาะตั้งแต่วันนั้นก็ลืม สิเจาะมื้อนี้ก็เจาะบ่ได้เอาสว่านแยกมา ลืมเฮ็ดหู้ไว้พี่น้องตั้งแต่ตอนที่ปูแรกๆนะ เพิ่งจะนึกออก เจาะทีหลังเอา ส่วนตรงนี้ก็น่าชีบ่มีปัญหาดอกฝนตกมากก็คือสิบ่หยดอยู่ดอกเพราะว่าเฮ็ดใหม่แล้ว ตกมาโลดบัดนี้ ตกมากก็บ่เปียก คนบ้าเฮ็ดก็หาเก็บกระปูนะท่าน ระวังปูหนีบอีปิได้ เมื่อเช้าก็ปูหนีบไปทีนึงแล้วเก็บเอาเลย แล้วก็ มีปลา นะเก็บปลาได้ตัวหนึ่ง นะเดี๋ยวให้ยิ่งเอาไว้ ทำกับข้าวกิน นะเก็บปลาได้หนึ่งตัว เอาไว้กินลูก เอาจับ เอาไปขังไว้ ทำกับข้าว กิน เดี๋ยวปลาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นะ ตัว ได้ปลาช่อนตัวหนึ่ง ให้ยายเพิ่นเอาไปทำกับข้าว เก็บปลาได้ไหม ขี่รถมานำทางเห็นปลาลุยๆอยู่ไหม ก็เลยเก็บมานำ
เป็นไปได้ดอก ทางไม่บอก
เมื่อเช้านี่เบนก็ได้บ่
ได้
ไปเก็บเอาบ่
ไม่อยากไปโรงเรียนอยากไปนั่งเจ็บปลาแล้วก็
โอ้เด็กน้อยให้บ่อยากไปโรงเรียนเพิ่นน้อยอยากไปหาเก็บปลา ถ้าฝนตกน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยน้ำถนนมันนี่เนี่ย
ใช่
ขี่รถไปนี่เห็นแท้ๆปลาน่ะ
ไปจับปลาแล้วหมดเจ้าเข้ามาที่แล้ว
ไป
นะ
เขาจะ
จับปูเอาไว้ปิ้งกิน
ได้กระปู มาเศร้านี่โอ้ย
ตาได้หอยนี่ด้วยหอยนาเด็ก ไว้กิน
โอเคทุกท่านนะ
เจ้าแห่งน้ำไหล เจ้าเป็นเจ็บได้ละไม่ได้ทางว่าให้ไปฝันกินมื้อแรกว่าอยากไปโรงเรียนย่าห้ามบอกไปโรงเรียนให้จะไปจับปลา
เออเอา
เออไป
ฝากไว้ท่านี้ทุกท่านเดี๋ยวอัน ทำเอาหลักมานี่ก็ได้ เอาหลัก ตัดไม้ไผ่ยังก็ได้มาขึงสายไฟนะเอาขึ้นเทิงเอาบ่ต้องลากกับดินก็ได้เอาขึงไปนี่นี่ใส่มงนี่ลักนึงนี่ ใส่มงนี่ลักนึง เออ กระสั้นก็ใส่เฉพาะมองน้ำนั่นก็ได้ เออ
เขาเนี่ยโหด เขาก็พูดน้ำลาย
เอาเดี๋ยวให้เพิ่นเอาสายไฟไปขึ้นเทิงพุ่นละพี่น้องเอ้ยอ้อมเฉพาะมองน้ำละ ในละพาดต้นไม้นี่เลย อ้าว
นี่ฮะไฟ
เอาสายไฟนั่นน่ะปักมองยิ่งนั่งอ่ะละ
พอเจ้างัวหน่อยเขามาเนี่ยก็ยันงัวหน่อยเขา
เออ เอา
เปลี่ยนไฟ
เดี๋ยวเอาสายไฟนี่เดินไปก่อนแล้วก็จังขึงขึ้น นะ เดินไปซะก่อน ไป เดินไปซะก่อนเดี๋ยวจะขึงขึ้น
ไป
ไปเลย
น้ำมันลงน้ำไหลลง
อย่าฝ่าวเสียบเดินไปก่อน แล้วก็เฮ็ดอันนี้ก่อนอย่าฝ่าวเสียบไปว่างเอาไว้ในเฮือนคุณก่อน
เนี่ยไป
แล้วก็เอาไม้ ค้ำขึ้นบ่ให้มันถือขี้ดิน
ยายดึงไปเลย เออ สุดแล้วสุดแล้ว เออ นี่มัดไว้นี่เลยบัดนี้ คนจะได้ไม่โดน ไปหาแนวมามัดซะก่อนพี่น้องเอ้ย มันจะได้ไม่ต้องเก็บสายไฟดุ มัดเอาไว้เทิงเลย
สุดแล้วสุดแล้ว อย่าเสียบได้อย่าเพิ่งเสียบได้
ฝากไว้ที่นี่ท่านนี่มัดสายตัวนี้นี่ มัดไว้ข้างบนนี่เลย เวลาฝนสาดมันจะได้ไม่โดน จะได้ไม่ต้องเก็บเลย เอาไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวให้เพิ่นทำไม้ค้ำขึ้นไป ค้ำเฉพาะมองหน้ามันละ เอาฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ